คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช หัวข้อ รู้สึกตัวไว้นะ มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ย่อๆคือรู้กายรู้ใจ หรือดูกายดูจิต โดยเบื้องต้นให้มีสติ รู้สึกตัวให้เป็นก่อน ด้วยการฝึกให้จิตจำสภาวะธรรมของกายของใจ จากการหัดรู้หัดดูสภาวะต่างๆ เช่น หัดรู้ร่างกาย หายใจ ร่างกายเคลื่อนไหว รู้ทันจิตที่ไหลตามอารมณ์ จิตที่มีความสุข จิตมีความโลภก็รู้ จิตมีความหลงก็รู้ เมื่อรู้สึกตัวได้จากการรู้ทันกาย รู้ทันใจแล้ว จิตจะมีความตั้งมั่น มีสติ มีความเป็นกลาง ซึ่งเป็นจิตที่มีคุณภาพ สามารถเห็นสภาวะธรรม หรือรูปนามตามที่แสดงเป็นไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นการเจริญปัญญา เพื่อความรู้แจ้งอริยสัจพ้นทุกข์นั่นเอง คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช